กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ น้อง LISA BLACKPINK แล้วกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า อันนี้คือสงสัยว่าทำไมทางค่ายถึงพยายามเปลี่ยนผมน้องลิซ่าตลอด ในขณะที่คนอื่นก็ character เดิมๆไม่ตัดผมเลย ออกตัวก่อนเลยว่างดดราม่านะ อันนี้ถามดีๆ แค่สงสัย อย่างผมทรงล่าสุดเอาตรงๆ ไม่สวยอย่างลิซ่าคือจบเลยนะ แล้วลิซ่าก็เลยกลายเป็นเปรี้ยวเก๋ขึ้น แต่เราชอบลิซ่าแบบผมยาวมากกว่า คือหน้าน้องไม่ใช่คนหน้าเฉี่ยว ยิ่งทรงผมผมยาวก็โคตรน่ารักนะฮะ แล้วทำไมคนอื่นคือลุคก็เดิมๆ ต่อให้เปลี่ยนสีผมมันก็คือลุคเดิม นักร้องไม่ต้องการเปลี่ยนเอง รักผมมาก หรือทางค่ายไม่อยากเปลี่ยนลุคให้ หรือยังไง หรือทางค่ายเขามองว่าลิซ่าเป็นผู้นำเทรนด์มากสุดในวง หรืออะไร ในมุมมองของ เอฟ ซี Blink นะฮะ ไปดูนั่นฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ดูจากที่จีซูแนะนำสีผมให้แชง อย่างเจนนี่ก็อยากลองย้อมผมดู เมื่อก่อนเคยย้อมด้านใน ตอนนี้เลยอยากลองย้อมข้างหน้าดู เราว่าค่ายค่อนข้างฟังศิลปินนะ น้องอาจจะอยากลองสีใหม่ๆ มันอาจจะคือความชอบของน้องก็ได้ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม อย่าลืมว่าสาวๆมีส่วนในการตัดสินใจด้วยนะ บางทีน้องอาจจะเป็นคนเลือกลุคเองก็ได้ เชื่ออย่างยิ่งว่าทุกลุคที่ทีมงานและสาวๆนำเสนอออกให้ให้เป็นแฟนได้เห็นคิดมาดีแล้ว อาจจะถูกใจใครบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง อันนี้มันก็แล้วแต่รสนิยม ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ จริงแล้วน้องผมแตกปลาย น้องก็เคยเล็มแล้ว ปรากฏว่ามันเบี้ยว น้องก็เลยเล็มใหม่ ให้มันเท่ากัน มันก็ยังเบี้ยวอยู่ เล็มไปเล็มมาเลยได้ทรงนี้ น้องอาจจะรักษาผมหรือเปล่า ตัดผมเสียออก เพราะน้องเป็นคนที่ย้อมผมเยอะมากๆ ถ้าน้องอยากไว้ยาวคงต่อผมเอาเองแหละ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ตอนหน้าม้าเต๋อด่าค่าย แต่สุดท้ายน้องตัดเอง ชุดไม่สวยด่าค่าย แต่สุดท้ายน้องเลือกเอง ทุกองค์ประกอบศิลปินมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจนะครับ เข้าจีซูไว้หน้ามาลิซ่าโรเซ่จีซู เจนนี่ ย้อมผมก็ตัดสินใจเลือกกันเอง ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม อย่าเยอะสุดท้ายแหกมาหมด บิงชุดนั้นสไตลิสต์จัดให้น้องใส่ได้ยังไง ไม่สวยเลยลิซ่าก็ตอบว่าอ้อหนูอยากใส่เองค่ะ คิดว่าสวยดี เมื่ออยู่ในหนังอลาดิน บิงกลับลำแทบไม่ทัน บิงบอกว่าชื่อวาไรตี้ ยี่สิบสี่ทับสามหกห้า คิดได้ยังไง เอาอะไรคิด ทำไมคิดได้ชื่อนี้ วันออกอากาศลิซ่าเป็นคนคิดได้รับการโหวต สรุปอย่าเพิ่งออกตัวแรง ถามได้สงสัยได้ แต่อย่าใส่กันแรง เพราะบางทีน้องๆก็ตัดสินใจ และเห็นดีแล้วค่ายไม่ได้ชี้นิ้วสั่งเด็กๆ ได้ทุกอย่างนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม คนนอกอาจจะไม่ชอบแต่น้องชอบ อะไรที่น้องเลือกแล้วทำให้น้องมั่นใจ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนี่ครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบน้องผมยาว ผมออกสีมากกว่า ยิ่งทรงเมื่อวานคือเด็กมอต้นชัดๆ ตลกบิง ความเห็นสาวสาวเก่งมาก create มีสไตล์ เปลี่ยนทรงผมไม่ถูกใจ ทรงหน้าม้าตลอด ค่ายผีค่ายผิด ทำไมค่ายทำแบบนี้ ชุดไม่สวยไม่ถูกใจ ทำไมค่ายเลือกให้แบบนี้อีกแล้ว ไปงานเซรีนลิซ่าเท่มาก น้องเลือกเก่งมาก มีสไตล์ มีเซนส์แฟชั่น แต่ไม่ให้เครดิตสไตลิสต์คนเบื้องหลัง ไปงานพาด้าชุดเลือกมาให้ใส่ดูกระบอกมาก ถ้าไม่ใช่ลิซ่าไม่รอด เครดิต ถ้าดีไม่เคยให้คนเบื้องหลัง ถ้าผีค่ายเลือกให้หมด สับสนตัวเองมากๆ เดี๋ยวก็สาวเลือกเอง เดี๋ยวก็ค่ายผีเลือกให้ ที่เราอยากเห็นคือทุกคนมีสติ รู้ว่าทุกอย่างคือ hard work แบบที่เลดี้กาก้าเคยบอก เบื้องหลังงานออสการ์ที่ทำตาหยาดเยิ้มกับแบรดลีย์คูเปอร์ว่ามันคือทุกคนทำงานหนักให้มันออกมา มันมีเบื้องหลัง เบื้องลึก มีการตัดสินใจ มีการช่วยกันทำงาน วางคอนเซปต์ดี ก็คือผลงานของคนทำงานทุกคนแย่ ก็คือผลงานจากทุกคน ตอนนี้แบ็คพิงค์ถูกวาง position ให้มีส่วนร่วมอิสระในการทำงานมากขึ้น แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยทุกอย่างคือแบรนด์ของแต่ละคน ต้องการให้ใส่หรือสปอนเซอร์ค่ายวางมาแบบนี้ ต้องโชว์เครื่องประดับชิ้นนี้รายละเอียดนี้ลุคนี้ให้เข้ากับคอนเซปต์มันอาจจะมีรายละเอียดมากมาย รวมทั้งการเลือกเองของเราสาวด้วย ถ้าตราบใดที่มันเป็นศิลปะไม่มีถูกผิด วิจารณ์ได้ แต่ช่วยอย่าชี้ไปที่ใครคนหนึ่งยิ่งเป็นการมองไม่ชอบของตัวเองคนเดียว คือช่วยซาวเสียงหน่อยว่ามันจะสรุปมา ว่าจะมาสรุปว่าที่ไม่ชอบอยู่คนเดียว แล้วคนทำงานคือผีมันไม่ใช่ มันผิดตั้งกะตั้งแต่แรกนะฮะ ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม มันไม่ใช่อยู่ๆค่ายจะมาสั่งว่า comeback ครั้งนี้ลิซ่าต้องตัดผมสั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องปรึกษากันทุกฝ่าย สไตลิสต์อาจจะเสนอให้ลองตัดผมสั้นไหม หรือลิซ่าอาจจะเสนอด้วยตัวเอง แต่มั่นใจว่าต้องเป็นตัวลิซ่าที่จะตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย ส่วนคนอื่นทำไมยังไว้ผมยาวเหมือนเดิม ก็แน่นอนว่าเจ้าตัวยังอยากให้ไว้ผมยาว ซึ่งอนาคตอาจจะมีใครอยากตัดผมสั้นบ้างก็ได้นะฮะ ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยนะครับผม ตอนที่ปล่อยรูปแรกบ่นว่าทำไมผมลิซ่าไม่เปลี่ยนเลย คนอื่นเปลี่ยนหมด ทั้งๆที่เป็นรูป teaser ไม่มีอะไรเลย คือบางทีเราก็ปล่อยวางกันบ้างนะ บางคนมาติ่งลิซ่าเหมือนมาเชียร์มวย ไม่เด่นกว่าใคร หรือถูกพูดถึงน้อยกว่าใคร จะเริ่มฟาดหัวฟาดหางหาที่ลง ค่ายเอ่ยทีมงานเอ่ยเบื้องหลังทั้งสไตลิสต์ทีมออกแบบท่าเต้นก็โดนลากมายำหมด ล่าสุดฟาดหางด่าสไตลิสต์พอมีคนแปลว่าน้องชอบชุดและอยากใส่มาก ก็ไปฟาดหางใส่คนแปลว่าแปลผิด ก็คงเพราะรู้สึกเสียหน้าที่ไปด่าสไตลิสต์อีก คือบางทีก็งงว่าคนพวกนี้คิดถึงจิตใจน้องกันบ้างไหม คิดว่าน้องรับรู้จากทีมงานรอบข้างบ้างไหม เวลาโดนแฟนคลับตัวเองไล่บี้ทุกเรื่อง คิดว่าน้องมันกระอักกระอ่วนใจไหม ในคลิป ยี่สิบสี่ทับสามหกห้า อี พี หนึ่ง เห็นตอนเจนนี่หันไปถามทีมงานว่าจะทำผมทรงผมไหนดีนะ ทีมงานสามคนที่นั่งบนรถไม่ตอบเงียบไม่แสดงความคิดเห็นใดๆสงสัยพวกทีมงานก็ไม่อยากจะออกความคิดเห็นเยอะเหมือนกันน่ะโดนด่าตลอดเออ แล้วยังจะคิดว่าการแต่งหน้าทำผมของ BLACKPINK ในทุกวันนี้มากทีมงานล้วนๆกันอีก ความเห็นต่อไปเลยนะครับ ผมว่าเสื้อผ้าหน้าผมสาวๆมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจมากกว่าค่ายนะเว้นแต่ว่ามันแหวกแนวเกินไปก็อาจจะไม่อนุมัติแต่โดยทั่วไปผมว่า วาย จี ก็คงให้อิสระเรื่องพวกนี้มากพอสมควรคือเบอร์ใหญ่ในค่ายแล้วผมว่ามันไม่ใช่จังหวะที่ค่ายจะมาชี้นิ้วบอกให้เปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้โดยที่สาวๆไม่เห็นด้วยได้แล้วนะดังนั้นผมเชื่อว่ารูปลักษณ์ภายนอกในอัลบั้มนี้สาวๆน่าจะเป็นคนตัดสินใจเป็นหลักว่าจะ present ตัวเองออกมาแบบไหนแนวไหน อย่างลิซ่าตัดผมสั้นย้อมดำอันนี้เจ้าตัวต้องตัดสินใจเองแหละค่ายไม่น่าจะสั่งนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่าส่วนหนึ่งเพราะผมน้องสุขภาพไม่ค่อยดีเลยตัดสั้นกลับมาเริ่มดูแลตั้งแต่แรกดีกว่าเป็นตั้งแต่ตัดผมคำรอบที่แล้วด้วยแบบว่าก่อนหน้านี้ก็ย้อมมาตลอดคงจะพักผมนะฮะแต่คงพยายามแล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่บวกกับน้องมีงานเรื่อยๆเจอไดร์เป่ารีดผมบ่อยๆมันก็คงยากคงต้องลองหาพวกครีมบำรุงผมที่เหมาะกับตัวเองเท่านั้นแหละ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับคนรักน้องทั้งโลกมีกี่คนคุณนับได้ไหมแล้วจะให้น้องมาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้ถูกใจคนทั้งโลกคุณว่าทำได้ไหมคนนั้นชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนั้นทั้งที่หลายๆครั้งน้องเป็นคนเลือกและมั่นใจที่จะทำด้วยตัวเองต่างหากแต่แฟนบางประเภทจ้องแต่จะจับผิดเปรียบเทียบนั่นนี่เยอะสิ่งโทษค่ายโทษสไตลิสต์จะบอกให้ว่า วาย จี เนี่ยเลี้ยงดูและให้อิสระกับศิลปินมากถึงมากที่สุดนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม คนอื่นก็เปลี่ยนบ่อยอยู่นะตัดผมสั้นบ้างเปลี่ยนสีบ้างไฮไลท์บ้างไม่ใช่แค่ลิซ่าซะหน่อยที่เปลี่ยนตลอดส่วนตัวชอบทุกลิซ่าและคนอื่นลองอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองตลอดไม่ใช่อยู่แต่กรอบสวยๆเดิมๆออกมารับอะไรใหม่ๆทำให้แฟนคลับอย่างเราลุ้นตลอดว่าจะเป็นยังไงมีแฟชั่นอะไรใหม่มาให้ดู มันเป็นปัญหาเพราะแฟนคลับคิดว่าทางค่ายบังคับให้น้องตัดเพื่อกันซีน้องกลัวน้องดังกลัวน้องสวย แต่ในความเป็นจริงแล้วน้องๆมีส่วนในการออกความคิดเห็นกันเองอยากใส่ชุดไหนอยากไว้ผมทรงไหนไม่ผิดครับที่จะคิดแบบข้อแรกเพราะผมก็เคยคิดแบบนั้นมาก่อนจนตอนหลังเนี่ยเป็นติ่งได้ดูพวกเบื้องหลังต่างๆถึงรู้ว่าน้องๆเขาอยากแต่งแบบนี้กันเอง ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละครับผมนะฮะ เราว่าก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะเป็นไอดอลยังไงก็ต้องขายภาพลักษณ์อยู่แล้วต้องเปลี่ยนลุคเพื่อตามแฟชั่นด้วยแหละนี่ขนาดลิซ่าตัดผมสั้นแฟนคลับบางคนยังบ่นเรื่องเบื่อผมหน้าม้าลิสอยู่เลยแต่เราว่าตัดสั้นรอบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะอยากให้ลิสพักผมบ้างเป็นคนที่กัดผมมาตั้งแต่ Pre-debut ยันเดบิวต์ผมลิสคือพังหนักมากและบางมากๆซอยหนักๆจนต้องต่อผมเพิ่ม ส่วนอีกสามคนที่เจ้าของกระทู้บอกเดิมๆอาจเพราะติดตาที่ทั้งสามคนไว้ผมยาวมาตลอดเจนนี่เป็นคนกลัวผมเสียมากรักผมมากขณะจะทำสีผมยังเลือกทำแค่ไฮไลท์ด้านหน้าจีซูเหมือนกันตอนใส่วิกชมพูใน โฟร์ ดี member ชมว่าชอบลุคนี้มากแต่จีซูบอกว่ามันใช้ชีวิตลำบากกับอีกอันที่เคยพูดเองเลยว่าผมสีดำนี่แหละดีที่สุดแล้ว โรเซ่เนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนสีผมบ่อยที่สุดในวงแล้วถ้าสังเกตดีๆเราว่าพวกทรงผมมันเป็นเรื่องความชอบของแต่ละคนด้วยแหละ แล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะทำทรงอะไรแล้วก็รอดอันนี้พอ get นะมันต้องมีการปรึกษาหารือกับสไตลิสต์อยู่แล้วว่าทำได้ไหมทรงนี้สีนี้เหมาะหรือเปล่ากลับเป็นธรรมดาที่ทางค่ายน่าจะต้องวางแผนอยู่แล้วว่ารอบนี้เพลงนี้จะโปรโมทใครให้เด่น สรุปเราเชื่อว่าทุกลุคของสาวๆมีส่วนคิดเองทั้งหมดแน่นอนอย่าคิดมากเลยขอแค่ผมไม่ประหลาด ชุดไม่บังจนเกินไปนี่ก็พอใจมากแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ